Doraemon ตอนยาเม็ดช่วยเหลือ
ส่งมาส่งมา
ไปเลยพวกนอกไปเลย
เอาเลยเลย
ไปเลยไปเลย
เอาแล้วนะ
เฮ้ยนายช่วยหยิบบอลให้หน่อยได้ไหม
โอ๊ย คือโทษทีนะฉันกำลังรีบมาหยิบเอาเองแล้วกัน
เฮ้ย
แม่ครับแม่ ฮะเด็กหลงทางเหรอ
แม่หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
จริงสิถ้านายร้องไห้เสียงดังๆแล้วก็อาจจะมีใครมาช่วยก็ได้นะแต่ฉันไม่ว่างฉันไปก่อนละพยายามร้องไห้เสียงดังๆเอาไว้แล้วกัน
เออเฮ้ยช่างเป็นคนที่เย็นชาจริงๆเลยมันเกินไปแล้วนะโนบิตะหน่อย เห็นคนเดือดร้อนแล้วก็นิ่งดูดายได้ยังไงเล่าทำแบบนี้มันใจร้ายเกินไปนี่
มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะฉันมีการบ้านกองพะเนินต้องส่งวันพรุ่งนี้แล้วด้วยอ่ะ ต่อให้ทำถึงเช้าไม่ได้นอนก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะนี่
พูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกนะนายน่ะชอบทำอะไรจวนตัวแบบนั้นอยู่เรื่อยเลยที่ได้เป็นแบบนี้ยังไงเล่า
โอ๊ยฉันกำลังจะแย่อยู่นะจะมีเวลามาสนใจเรื่องของคนอื่นได้ยังไงกันเล่า
มีคำกล่าวไว้ว่าความสงสารไม่ได้มีไว้เพื่อคนอื่นคนเราเนี่ยมันต้องช่วยเหลือกันดิ
เฮ้ ยหนวกหูอย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันได้ไหม
เข้าใจแล้วถ้านายยังมีท่าทีแบบนั้นฉันก็มีวิธีของฉันเองนี่ไง ยาเม็ดช่วยเหลือ
อะไรกันล่ะนั่น
พอกินไอ้นี่เข้าไปแล้วนะเห็นคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่นายก็อยากจะช่วยจนทนไม่ไหวเลยนี่นะเอาละยาเม็ดนี่ละ
ฮะ
ลองกินดูดิ
มันก็ไม่เร็วนี่นะ
เอาเลยเอาเลยไม่เร็วใช่ไหม
ถ้าเอาไปให้ทุกคนกินแล้วก็ ทำการบ้านไม่เสร็จแล้ว
ว่าไงนะจะทำการบ้านไม่เสร็จอย่างนั้นเหรอเนี่ย
แม่น่าสงสารจังเลย
ดีละงั้นทุกคนมาช่วยกันทำให้ก็แล้วกันนะ
นั่นละนั่นละดีแล้วช่วยก็ทำช่วยก็ทำมีน้ำใจมีน้ำใจโอ้โหโอ้
ใช่จ้ะใช่เอาตามนั้นเลยนะ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
โอ้
สบายใจ
ช่วยกัน
มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลย
ถ้าอย่างนั้นนะฉันไม่ให้ยืมดีกว่าแฮะไม่เอาเก็บไอ้จักรจีจักรจีอย่าล้วงอย่าล้วงไอ้
ไอ้เสร็จฉันละ
อ้าวไปแล้วเหรอฮะ หน่อยเดี๋ยวสิไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นนะยะอ่อยอ่อย
อ่อยโถ่เอ้ย
เจอแล้วนี่พวกนาย
ฮะ
มีอะไรโนบิตะฮะ
นายมีธุระอะไรหรอ
เออ
คือที่จริงแล้วฉันมีของดีๆอยู่ด้วยอะนะก็เลยกะว่าจะเอามาแบ่งให้พวกนายทุกคนเนี่ย
ฮะ เฮ้ยของดี
กินกันเนี่ยของดีๆอย่าอม
ลูกกลอนนะเนี่ยเฮ้ย
อย่าอม
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ยของดีๆของแกเนี่ยนะ
ใช่ถ้าดีแล้วเอามาให้พวกเราทำไมอ่ะฮะ
เออ
คือ
สงสัย
เรื่องนั้นก็ คือฉัน
มันคงไม่ใช่ของดีอะไรนักหนาหรอกหลอกกันแน่
อืม ใช่ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ๆเออเออไม่อมหรอก
ไม่เอาหรอก
เฮ้ยอ๋อยังไงก็ลองกินทดสอบดูหน่อยแล้วกันนะ
โธ่ ขอปฏิเสธฉันไม่โง่หรอกฉันฉลาด
ใช่ฉันก็ไม่เอาเหมือนกันถ้าเป็นของที่ดีขนาดนั้นแล้วก็นายก็กินเองซะก็สิ้นเรื่องอ่ะ
เออ ใช่
เฮ้ย
ใช่นายน่ะกินเข้าไปเลยของดีก็กินเข้าไปสิไม่ได้ฉันช่วยป้อนให้เอาเข้าไปเลยนี่ช่วยป้อนให้แล้วเป็นยังไงของดีเข้าปากแล้ว มันจะกลืนไหมเนี่ยดูโอ้โหดูปากจู
<laughs> เรารู้ทัน
เดี๋ยวก่อนสิใจแอน
อะไร มีปัญหาเรียกทำไมอีกล่ะฮะ
คือไม่ใช่อย่างนั้นที่ก้นของนายน่ะมันเลอะเทอะอยู่น่ะ
ฮะ
ฮะโอ้คงจะเลอะเมื่อกี้นะไปนั่งทับอะไรมาไม่รู้
รอแป๊บหนึ่งนะฉันจะทำความสะอาดให้เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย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 
โอ้เออ อะไรกันอะจู่ๆก็ใจดีขึ้นมางั้นน่ะ
<coughs> ที่จริงเราไม่อยากทำหรอกแต่มันทนดูอยู่เฉยๆไม่ได้อะ
อ๋อจริงสิคงจะเป็นเพราะว่ายาที่กินไปเมื่อกี้นี่ละมั้ง
แบบนี้ก็สะดวกอะสิต้องใช้ให้อ่านเลย เอ้ย พวกเรากำลังจะมาเล่นกันอยู่พอดีนายช่วยเอาไอ้นั่นไปไว้ที่บ้านให้หน่อยก็แล้วกันนะตอนนี้ไปเล่นก่อนช่วยหน่อยนะ
ฝากด้วยล่ะโนบิตะ
นายอาสา
อะไรกันเนี่ยโอ้ฉันต้องรีบทำการบ้านแท้ๆเวลาแค่นาทีเดียวก็ยังน่าเสียดายเลยนะ ฮะชิสกะ
อ๋อโนบิตะอันนั้นมันอะไรกันน่ะนะ
ที่จริงแล้วฉันต้องรีบกลับไปทำการบ้านแต่ว่า
อะไรเหรอ หืม เอ๊ะ
ไม่ไหวแล้วต้องรีบเอาไอ้นี่ไปส่งให้ถึงที่ก่อน
อ๋อ เฮ้ยอะไรของเขานะ
ทำยังไงก็ขัดขืนไม่ได้ยังไงก็ต้องเอาไปส่งอยู่ดี สวัสดีครับผมเอาถุงมือกับไม้เบสบอลของซุเนโอะมาส่งให้นะครับ ขอโทษกันนะครับนี่ถุงมือกับไม้เบสบอลของใจแอนครับผมเอามาคืนให้แล้วนะครับ
โอ้
งั้นผมไปก่อนนะครับขอตัวก่อนเฮ้ยการบ้านการบ้านการบ้านถ้าไม่รีบทำแล้วก็ไม่เสร็จแน่ๆเลย
แม่จ๋า
เอายังร้องไห้อยู่อีกเลยเนี่ย ไม่รู้ไม่ชี้ละ ต้องรีบกลับไปทำการบ้านให้เสร็จ โอ้ย เฮ้ยร่างกายเรา มันขยับไปเองอะ นายชื่ออะไรเหรอ
มาคุงครับ
คุณแม่ของมาคุง คุณแม่ของมาคุงอยู่ที่ไหนครับ คุณแม่ของมาคุง มาคุงอยู่นี่ครับ
อ้าวโนบิตะนี่นา
รู้สึกว่าเด็กคนนี้จะหลงทางอยู่นะพอจะมีใครช่วยบ้างหรือเปล่าครับ
นี่เธอ คนฟากนู้นมีคนกำลังตามหาเด็กหลงทางอยู่นะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับต้องเป็นแม่มาคุงแน่ๆเลยอ่ะ เราไปดูนะ <laughs> คุณแม่ของมาคุง มาคุงอยู่ที่นี่แล้วครับ
โอ้ไหนจ๊ะโอ้ลูกมาคุงลูกแม่
แม่ครับ
โอ้ตายลูกเป็นห่วงแทบแย่เลยนะลูกนะปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะนะขอบใจมากเลยนะจ๊ะที่อุตส่าห์ช่วยดูแลลูกนะ
ไม่เป็นไรแล้วครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อื
bye bye ครับพี่
ม
โอ้ยต้องรีบไปทำการบ้านเดี๋ยวไม่เสร็จ เอียด
โอ้ โอ้ย เออเด็กหนุ่มนี่ใจดีจริงๆขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยอะนะ
ไม่เป็นไรครับคนเราเดือดร้อนมันก็ต้องช่วยเหลือกันจริงมะ
เอ๊ะอะไรนั่นน่ะ
เอาแหมขอโทษจริงๆเลยนะ <laughs>
ไม่หรอกครับเห็นคนกำลังลำบากแล้วผมนิ่งดูได้อยู่ได้ยังไงล่ะครับ
โอ้เด็กดีเด็ก
โนบิตะ
ช่วยทางนี้ฟังแล้วกัน
<laughs>
โอ้ยโนบิตะเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะ
นะหนู
แบบนี้ทำไมไม่ตลกเลยอ่ะ นี่ไม่ใช่เวลาจะมาช่วยคนซะหน่อยอ่ะ เฮ้ย Doraemon ขอร้องละช่วยฉันหน่อยดิ
อ๋อฮะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วฉันถูกยัดเยียดให้กินยาเม็ดช่วยเหลือเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยกินหมดเลยอ่ะ
อ๋อ งั้นก็ดีแล้วนี่นะมันเป็นยาที่ดีสำหรับนายพยายามเข้าเถอะ
ไปแล้วอะไรกันน่ะ เดี๋ยวเหอะ ดีละงั้นแบบนี้ต้องหลับตาเข้าไว้ ทีนี้ใครจะเดือดร้อนเราก็มองไม่เห็นอยู่ดี เฮ้ย หลับตาเข้าไว้หลับตา ฮึบเยอะ โอ้จุกโอ้ยโอ้โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีใครอยู่บ้างไหมครับ
ฮะ
มาได้จังหวะพอดี ขอน้ำสักแก้วนะครับ
หรือว่าคุณกำลังเดือดร้อนอยู่ครับ
ใช่แล้วล่ะฉันอาศัยอยู่คนเดียวแถมยังไม่สบายด้วยกำลังเดือดร้อนมากเลยล่ะครับ
เข้าใจแล้วล่ะครับ น่าสงสารจริงๆเลย ผมจะช่วยทำความสะอาดให้ก็แล้วกันนะครับ ซักผ้าให้ด้วย อุ้ยร้อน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 เฮ้ย
ว้าวน่ากินอะไรอย่างนี้ขอบใจมากนะเธอช่วยฉันได้มากเลยล่ะจ้ะ
<laughs> ไม่แล้วครับ ผมต้องไปละจะไปรีบทำการบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะวันจวนจะตกดินอยู่แล้วทำไงดีการบ้านยังไม่เสร็จเลยทำไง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 ดี เอ้ยวิ่งไม่ไหวแล้วไม่ไหว เราไม่มีทางทำการบ้านได้ทันแน่ๆเลย การบ้านการบ้าน ฉันจะทำยังไงดี
เอ๊ะโนบิตะจ้าตามหาแทบแย่แน่ พอไปถามที่บ้านนะเขาก็บอกว่ายังไม่กลับเลยอะจ้ะ
ชิซึกะ
ไม่ยักกะรู้เลยนะว่าโนบิตะนะเป็นคนใจดีขนาดนี้
ฮะ
ให้ถ้าการบ้านแล้วก็มาทำด้วยกันเถอะนะ
ฮะ
<laughs> มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจอะฉันจะช่วยสอนให้เองแล้วก็อย่าร้องไห้ไปเลยนะ
ชิซุกะจ้า
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง อ๋อไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ
ขอบใจมากเลยนะชิซุกะนะ
แต่ว่าหมักหมมการบ้านเอาไว้มันไม่ดีนะพยายามทำให้เสร็จนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงต้องทำเสร็จแน่ๆเลย
จ้า ขอบใจมากเลย
ต้องทำเสร็จแน่ๆนะโนบิตะเก่งออกจะตายไปนะ
เสร็จแล้วขอบใจมากเลยนะชิซุกะนะ
ดีดีดีแล้ว